พี่อ้วนจะขึ้นไปบนหลังคา จะเอาตะข่ายไปใส่กันนก แกบอกว่ารังนก นกมาทำรังอยู่ในตรงปล่องไฟอะจ้ะ มีปล่องไฟอยู่ข้างบนนู่น ระวังนะพี่อ้วน บ้านทุกหลังจะมีบันไดให้จ้ะ จะมีบันไดให้ที่อยู่ติดกับหลังคาเลย ไม่ใช่อันที่ไต่ขึ้นไปนี่นะ อันข้างบนนู่นน่ะ ที่แกที่แกไต่อยู่สีดำๆ อันนั้นมันจะติดอยู่กับนั้นเลยจ้ะ ไม่ถึงกับทุกหลัง แต่ว่าเขาต้องให้มีจ้ะ เขาต้องให้มีมันมันจะสะดวก มันจะสะดวกต่อการขึ้นไปซ่อมแซมหรือว่าไปทำอะไรเร่งด่วนอะไรเงี้ยนะจ๊ะ ไอ้นกไอ้นั่นน่ะอีกาน่ะมาทำรังอยู่ตรง ตรงปล่องไฟเนี่ย เห็นบินมาทุกวันทุกวัน พอดีแกเจอตะข่ายอยู่ในห้องช่าง ในในห้องเก็บของแอนเราไปทำงานมาเมื่อคืนแล้วเพิ่งตื่น พอตื่นแล้วแกก็เลยเข้ามาดูในบ้านแล้วแกก็ถามว่าตื่นแล้วใช่ไหม เออตื่นแล้วทีนี้แกเลยบอกว่าแกจะปีนขึ้นไปทำที่ปิดไม่ให้นกมาทำรังอยู่บนหลังคาที่แกต้องรอให้เราตื่นเพราะว่าเผื่อตกเผื่ออะไรเงี้ยนะจะได้มีคนอยู่ด้วย จะได้ไม่เจ็บอยู่คนเดียวเพิ่งซื้อบ้านมาได้ปีกว่าจ้ะเลย เลยไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่โอ้โหดูกิ่งไม้เต็มเลยเด้กิ่งไม้ที่อยู่ตรงบนหลังคา เขาทำตกไว้นะจ๊ะภาพโดยรวมของบ้านเราจ้ะ เป็นบ้านที่เป็นอิฐบล็อกสีเหลือง <laughs> นกมันบินแจ้วแจ้วแล้วมันก็ นี่นี่นี่มาวนอยู่ในสองตัว <laughs> เห็นพี่อ้วนอยู่เลยไม่กล้า ไม่กล้าเข้าไปแล้ว ก็รอจ้ะรอให้อากาศอุ่นขึ้น วันนี้อากาศอุ่น วันแรกของปีจ้ะสิบห้าองศา ถือว่าอุ่นเลย เอาเจ้า ไฟประดับยังไม่ได้เอาออกเลยจ้ะ แต่ว่าเลิกเปิดแล้วแหละ มัน จะเปิดตอนนี้มันก็ดู มันก็ดูแบบเหมือนคน ไม่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา <laughs> ไม่รู้จะพูดไงเออถ้าเปิดตอนนี้ก็เหมือนไม่เหมือนชาวบ้านเขา เพราะว่ามันเดือนมีนาแล้วอ่ะ มันหมดฤดูกาลแล้ว เขาจะเปิดกันตอนเดือน ธันวา ธันวามกรากุมภา เพื่อนบ้านก็นั่งอาบแดดผ่านห้องกระจกจ้ะ เราไม่มีห้องกระจกกับเขา อยากมีคือกัน <laughs> ตรงนี้มันเป็นห้องนั่งเล่น แดดไม่ได้ส่องสักเท่าไหร่จ้ะ ตรงนี้เห็นชัดกว่า เอาสว่านขึ้นไปด้วย <coughs> จะมีกิ่งไม้ ที่ไมเคิลเขาโยนกองกองไว้
Rätt så stabilt att stå här uppe.
Skaka på ben.
Vad säger du?
Skaka det på ben.
Ja.
<laughs> Förstår jag. ถามพี่อ้วนว่าขาสั่นไหม แกบอกสั่นสิ <laughs> ขาสั่น พักสายตาจากพี่อ้วนมาดูดอก Snödroppe ดอกหิมะยศหิมะ ดอกยศหิมะ ไม่เป็นกอดอกบ้านเราอะ บ้านเราเป็นกระจุยกระจาย <laughs> เกิดกันแบบกระจุยกระจาย นี่ อยู่ในใกล้ๆบ้านของเครื่องตัดหญ้า นี่กอนึงนี่กอนึง มีมีกอกับเขาด้วยกอน้อยๆตอนนี้มันบานจ้ะ ตอนมันตอนมันฮุบมันก็จะเหมือนยศหิมะ สวยดีอยู่ เพื่อนก็จะงงว่าอะไรวะ เมื่อกี้ยังอยู่บนหลังคาดีๆ อยู่กับบ้านเรานี่แหละจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะได้ชมดอก ซากุระมีดอกมีต้นซากุระอยู่กับเขาต้นนึงจ้ะ ดอกสวยด้วย เป็นต้นเชอรี่ญี่ปุ่น ไปทั่วละบัดนี้ <laughs> พี่วันก็ ยังไม่มีแววว่าจะเสร็จง่ายจ้ะก็อยู่เฝ้าแกตรงนี้แหละเผื่อ แกต้องการให้เอาอะไรยื่นไปให้อะนะ จะได้เอาขึ้นไปให้แก ต้องทำสองฝั่งจ้ะ มันเป็นปล่องไฟจ้ะเป็นปล่องไฟที่เวลาเราก่อไฟตอนหน้าหนาวเตาเผาเตาผิง มัน เขาไม่ได้กันไว้เขาไม่ได้กันไว้แต่แรก ไม่ได้ทำที่กันนกเข้าไปอยู่ บ้านเพื่อนบ้านก็เห็นจ้ะเห็นนกเข้าไป ขนไม้เข้าไปทำรังอยู่เต็มเลย อันนั้นคือด้านหน้าด้านถนนดูฝรั่งเขาทำบ้านเขาทำประตูทางเข้าอยู่นี่ แต่แล้วเขาไม่ชอบมีประตูหน้าบ้านอยู่ด้านหน้านะ เขาจะมาทำประตูเข้าบ้านอยู่ด้านข้าง บ้านของเพื่อนบ้านก็คือกัน บ้านของเพื่อนบ้านก็อยู่ด้านข้าง <laughs> แปลกดีเนาะ เอาละ ยาวได้ที่ เดี๋ยวให้ปล่อยให้พี่อ้วนแกทำต่อไปแต่ว่ายังไม่กล้าหนีไปไหนจ้ะก็จะอยู่กับบ้านนี่แหละ ฟังเสียง <laughs> คอยฟังเสียงเผื่อแกจะเรียกใช่หรือว่า อะไรยังไง ขอบคุณที่รับชมจ้าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า นี่จ้ะที่พี่อ้วนแกทำปิดกัน